นี่คือเรื่องราวของการประหารชีวิตที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์กับควีนแมรี่สจวตแห่งสกอตแลนด์ผู้ถูกหักหลังโดยพระญาติของเธอควีนอลิซาเบธที่หนึ่งหลังถูกจับได้เธอถูกตัดสินให้ประหารชีวิตอย่างโหดเหี้ยมที่สุดแต่เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์นี้มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าฝันร้ายซะอีกโดยวันที่เธอต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมได้มาถึงเพชฌฆาตได้ปรากฏตัวแต่สิ่งที่เพชฌฆาตได้นำมามันไม่ใช่ขวานที่คมกริบแต่มันคือขวานที่ขึ้นสนิมแล้วครับและเวลาแห่งการลงดาบได้มาถึงครั้งแรกพลาดเป้าโดยที่คมดาบนั้นฟันไปที่คอของเธอแต่ไม่ขาดและนั่นทำให้เธอต้องส่งเสียงร้องด้วยความที่เจ็บปวดครั้งที่สองคมดาบนั้นก็ได้เข้าไปที่คอของเธอแต่ร่างกายกับคอนั้นยังคงเชื่อมกันอยู่ครั้งสุดท้ายเธอนั้นได้สิ้นใจในการลงดาบครั้งนี้แต่เรื่องมันยังไม่จบโดยที่ดวงตาของแมรี่นั้นยังคงเบิกโพลงริมฝีปากของเธอนั้นยังคงขยับราวกับว่าเธอนั้นยังคงมีชีวิตอยู่และนั่นทำให้ผู้คนในพิธีต้องหวาดกลัวกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ตรงหน้าแต่แล้วเวลาที่ช็อกที่สุดก็ได้มาถึงเมื่อร่างของเธอได้ถูกลากออกไปมีบางสิ่งบางอย่างที่ขยับอยู่ภายใต้กระโปรงของเธอมันค่อยๆคลานออกมามันคือสุนัขตัวน้อยแสนซื่อสัตย์ของควีนแมรี่นั่นเองครับซึ่งมันแอบซ่อนอยู่ภายใต้กระโปรงของเจ้านายมาโดยตลอดมันเท้าสั่นนั่งอยู่ในกองเลือดของเจ้านายไม่ยอมขยับไปไหน